ครับวันนี้ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็พบกับเราอีกแล้ว อยู่กันในสองสิ่งอย่างที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวในแบบนี้กันอีกแล้ว มาพบกับเราอีกแล้ว อยู่กันในสองสิ่งอย่างที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ สิ่งแรกครับก็คือนะครับ นะมันจะมีตัวละครหนึ่งที่มีชื่อว่าแซนนะครับ แซนจาก Undertale แซนจาก Undertale นะครับ อยู่ตรงเกาะกลางนั้นเลยครับ ตรงสักประมาณตรงที่มีต้นไม้แล้วก็มันจะอยู่ด้านหลัง นะมันจะมีบ้านอยู่ด้านหลังครับ มันจะอยู่ด้านหลัง แล้วพอเราไปขยับไอ้ตัวมันตรงนั้นนะครับ ตรงขอบนั้นครับผมมันจะคุยกันนะ แต่เรา ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องครับคือเรา ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ มีขนปีศาจไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ที่รู้ๆนั่นมีไข่นะครับ เอ๊ะ ผมเริ่มไปยุ่งกับเขาดีกว่านะครับ คือไอ้ตรงนั้นแหละฮะ ตรงแถวๆนั้นนะครับ ตรงนี้มันมีบ้านตรง อยู่ขึ้นนะครับเนี่ยฝั่งนั้นมั้ง เพราะว่าเราเคยเห็นอยู่เราไปดูจากช่องที่มีชื่อว่าเบคบอยนะครับ ช่องเบคบอยเดี๋ยวเราจะทิ้ง เดี๋ยวเราจะ ให้ดูชื่อช่อง เฮ้ยนั่นไง ครับเดี๋ยวนี้อะครับไม่มีใครรู้หรอกว่า เฮ้ยตรงนี้มันมีนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูสิ่งแรกครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถึง 70 ไลค์นะครับผม ครับอันแรกครับก็คือ double jump นะครับ double jump หน้าครับ double jump นะครับ คือน้องๆอาจจะถามนะครับหรือว่าไม่ถามก็ได้ครับ คือ double jump มันทำยังไงครับ คือมันกระโดดแบบนี้ครับ คือให้เราลอยตัวเหมือนกับการกระโดดธรรมดาครับ แล้วก็ลอยตัวครับ อย่างนั้นแหละครับผม คือมันเป็นแบบนั้นนะครับ คือทุกคนอาจจะไม่รู้นะ double jump มันเป็นยังไง มันเป็นแบบเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อนเอา stamina เยอะก่อน เพราะว่า พอขึ้นไปต้องใช้ stamina 3,000 มั้งครับ จะไม่ได้เหมือนกัน เพราะเราไม่เคย เล่นนะครับ โอเค โอเคไม่ต้องใช้ stamina 3,000แล้ว พอมาเห็นตรงนี้ครับ แล้วจะมีอักษรแซนนะครับ เนี่ย เฮ้แซนเทล แซน สวัสดี Sand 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 และให้เราเดินขอบๆมันก็จะมีเนี่ยฮะมันบอกว่า noob หรือว่าแกนหรือว่าดี เราจะบอกว่าดีก่อนนะครับ โอเคเกรสแล้วมันก็จะบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ มันโทเดนะครับ โอเคเดินอีกรอบ มันจะมีบอกชื่อนะครับ ลองตอนนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่า noob ดีกว่า โอเค เขาบอกว่าเฮ้ยเคสแต่เดี๋ยวเราจะบอกว่า noob ครับ Do you want Here we are battle time มันบอกแบบนี้เลยเหรอครับ ถ้าตอบว่า noob เนี่ย โอเคก็หมดไปแล้วกับสองสิ่งอย่างนี้ครับ ก็คือ double jump คุยกับ Sand นะครับ คุยกับ Sand แล้วก็เห็น Sand นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ รักนะครับทุกคน แต่ว่าทุกคนต้องกดไลค์ถึง 70 ไลค์ก่อนนะครับ ถึงจะรักมากเลย บ๊ายบาย